ครบทุกรส สดทุกเรื่องเกาะติดทุกสถานการณ์ เกาะกระแสข่าว สนับสนุนข่าวโดย เนื้อปูก้อนแม่กลองบายน้องเนยเนื้อปูแกะสดใหม่สะอาดทำเมนูอะไรก็อร่อยโทร 0945369689
ได้เรียนกันแล้วใช่ไหมว่าอยุธยาแตกวันที่ 7 เมษายน
ลูกเสือ อนุกำลังเข้าค่าย โรงเรียนอะไรครับเนี่ย
วัดเขียนครับ
วัดเขียน
10 ข้อนั้น กฎข้อที่2 3สถาบันพึงบูชา เคารพชาติศาสนา บ้านเราเสียแผ่นดินแต่ไม่ใช่เพราะพม่า แต่อยุธยาแตกเพราะคนอยุธยาอกตัญญู เพราะฉะนั้นวันนี้เราอยาก ให้เป็นเช่นนั้นอีกหรือ คนไทยที่ไม่ สำนึกถึงบุญคุณแผ่นดินคนไทยที่ไม่รู้เรื่องบุญคุณขัน ลูกหลานต้อง สำนึกถึงพระคุณของแผ่นดินต้องประพฤติสิ่งดีควรสั่งสม เชื่อถือได้มีเกียรติคนนิยม ลูกวชิราชื่นชมเป็นแนวทาง กฎข้อ2 3สถาบันต้องบูชา นะครับในวันนี้ เกิดขึ้นด้วยหัวใจที่จงรักภักดีของลูกเสือเนตรนารีเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยา และพี่น้องอสมพี่น้องเทศบาลพี่น้องประชาชนชาวอยุธยาผู้มีความจงรักภักดีวันนี้รวมกันแล้วไม่ต่ำกว่า 3,000 คนนะครับ
ไป นำส่งที่เดิมครับ และ ขอลูก
ท่านปลัด รองปลัด คณะผู้บริหารว่าลองดูสักปีหนึ่งไหม มาจัดที่สวนสมเด็จแห่งนี้ นะครับเพื่อให้ลูกหลานเราเนี่ย มีความระลึกถึง และผูกพันกับสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แห่งนี้ พระบรมราชชนนีแห่งนี้ ทั่วประเทศไทยมีแค่12สวนเท่านั้น ซึ่งเป็นปณิธานขององค์สมเด็จย่า ซึ่งอยากให้จังหวัดต่างๆอยู่ในเขตอุทยานประวัติศาสตร์ แต่ดั้งเดิมมาศึกษา ต่อมาก็เปลี่ยนแปลงไปมาดูแลโดยศิลปากร นะครับพอตั้ง 12
แทนคณะเนตรนารี ตามลำดับ ครับลำดับที่หนึ่ง ร้อยความรู้ชาติภูเฟื่อง
ตามท่านนายกเทศมนตรีนะครับเรียนเชิญผู้ในการที่แต่งเครื่องแบบลูกเสือนะน่ารักทุกท่านเลยนะครับแต่งเครื่องแบบลูกเสือได้เป็นระเบียบเรียบร้อยทุกท่านเรียนเชิญ
เป็นสมเด็จย่าของในหลวงรัชกาลที่10มีพระมหากษัตริย์ปกครอง34พระองค์
แดงการเคารพประธานตรงหน้าประดาน
ลูกเสือ
ตรง
ระหว่างทุ่มนะครับ พระบิดาแห่งลูกเสือไทย
กฎข้อหนึ่งลูกเสือนี้ต้องยึด ทั่วราชธานีแห่งกรุงศรีอยุธยา เปล่งเสียงทรงพระเจริญพร้อมๆกัน ถวายใน ท่านที่มีพระบรมฉายาลักษณ์ชูขึ้นเหนือศีรษะครับเหมือนที่ท่านนายกนำครับ เชิญพญาไม่มีหัวใจ ตราบใดที่ยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นผู้นำมาเกือบพันปี ราชินี สมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ ทั้งหมดตรง เพลง เปล่งเสียงพร้อมๆกันครับ มโนและศิลปาน พระภูมิบาลบุญญาดิเรศ เทพบรมจักริน พระสยามินพระยศยิ่งยง เย็นศิลาเพราะพระบริบาล องค์พระคุณธร ปวงประชาเป็นสุขสันต์ขอ บันดาล ราชสงฆ์ จงเสด็จดัง วางบริหารหรือไทย จะถวายชัย โย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญทรงพระเจริญ บอกธงเหนือศีรษะอัญเชิญธงพระทรง ท่านว่าตามเลยนะครับผมจะว่านำนะครับ อัญเชิญธงพระทรงชัย ธงพระไทยประทับขวัญ ประกาศก้องคุณอนันต์ สถาบันกษัตรา ให้เลืองรองทั่วธานี แห่งแผ่นดินศรีอยุธยา ทรงพระเจริญ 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 ขอขอบพระคุณมากครับ
ตามระเบียบพรรค ของเทศบาลนครพระนครศรีอยุธยาถือว่าเป็นองค์กรแรกระดับประเทศที่เราได้ รวมตัวกันและก็จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้กับลูกๆนะครับ การนี้ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่าน ราชสดุดีนั่ง เพื่อไทย ใจเคารพองค์ศรี พระแห่งแจ่มภพ ศพ สมัย พระคุณนี้จะสถิตสนิทในดวงหทัยถวยราชไม่คลาดเอ่ย
กับ ลูกหลาน คณะครูฝึกครูบาอาจารย์และพี่น้องประชาชนในวันนี้ ขอให้ลูกทุกคน จงมีความสุข สุขภาพพลานามัยแข็งแรง ขอเปิดงานชุมนุมลูกเสือสำรองของเทศบาล นครพระนครศรีอยุธยา ครั้งที่ 1 ณ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์สวนสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ณ บัดนี้ ขอขอบคุณครับ
ลูกเสือ ตรง ตามระเบียบพัก เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ทะเลิงประเทศชาติไทยทเวมีชัยสิโล พร้อมด้วยท่านผู้บังคับบัญชาลูกเสือท่านผู้บริหาร ทุกท่านนะครับ
รักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เดินแถวคู่เลยก็ได้นะครับ คุณครูครับเดินแถวคู่ครับจะได้เร็วนะครับ คุณครูต่อเจ็ด เดินเร็วเลย แถวคู่เลยครับ ต้องขอบคุณท่าน นายกเทศมนตรีนครพระนครศรีอยุธยา ท่านว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุล ท่านรองนายกเทศมนตรีทุกท่าน ท่านปลัดเทศบาล ท่านรองปลัดทุกท่าน เจ้าวาดวัดสารปูนผู้มีเมตตา ท่านได้ประพรมน้ำมนต์ได้ปลุกเสกสวดน้ำมนต์จากโบสถ์วัดสารปูนมาตลอดเวลา ถอดหมวกแล้วประนมมือ เดินผ่านขันครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว นายกเทศมนตรี ท่านว่าที่ร้อยตรีสมทรงสรรพโกศลกุล ท่านรองนายกเทศมนตรีภาพนะครับ
ดึงช่วงแขนทั้งด้านข้างและด้านหน้า ลูกเสือในนี้ ต้องมีพี่ม.3 คุม หากพี่ม.3 ไม่มา ไม่อยู่ม.2 ขึ้นมาคุมแทน ใช้ มีเล่นใช่ไหม ได้เดี๋ยวลูกเสือทำโทษหมด นะครับ ให้นักเรียนยึดคำว่ารุ่นพี่เป็นหลักทนครับอดทน ห้องน้ำด้านหลังจะมีรถอยู่2 คัน รถด้านซ้ายมือเป็นของลูกเสือ ถึงแม้จะมี
ถอดรองเท้าไว้ข้างนอกก่อน
นะครับ ถึงแม้ขวามือ
หลายคน
อยู่บนรถเลยนะครับถ่ายบนรถนะครับ
ให้ใส่ กรณีไม่ได้ชุดพละมานะคะ
การอาบน้ำลูกเสือ เดี๋ยวโดนหมด
ลูดวางรองเท้าหน้าเต็นท์ตัวเองให้เป็นแถวเป็นระเบียบ ปฏิบัติ
แจ้งกับรุ่นพี่
ตรวจ ระบบหมู่ เสียงดังก็ทำเบียบก็ทำโทษระบบหมู่
ขาวบอกแล้วว่า
เดี๋ยวนะหัวหน้าเต็นท์
ฝั่งโน้นเป็นเต็นท์
มาดื่มน้ำเลยเนาะ เอาภาษีห้าแบบ
เมื่อครูปล่อยไปขอให้เต็นท์ที่หนึ่งรีบไปนำกระเป๋าสัมภาระ เขาเรียงใหม่หมด ไปเอากระเป๋าแล้วเขาไอ้ เนตรนารี เต็นท์ที่20เท่าไหร่วะ25 26เนตรนารีครับเอาอุปกรณ์แล้วไปฝั่งโน้นนะเนตรนารีนะ ลูกเสือหมู่สี่ยืน เต็นท์สี่ เอาใครไม่รู้ตัวแล้วไงว่าเต็นท์สี่อ่ะ เอาเอิร์ธไว้เต็นท์สี่เร็ว เต็นท์ที่สี่ไว้อ่ะ ร้อนไหวไหมลูก ไหวนะ ถ้าไม่ไหวบอกก็หาครูสมัย เฮ้ยจัดไปแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้มันมีหมดแล้วนี่
นอนเต็นท์ละกี่คน
ประมาณ8
8 9 คน 5 คน 5 คนใช่ไหม
เต็นท์7นะลูกนะ 8 8 9 เต็นท์9ลูก ต้องใส่ผ้าพันคอครับต้องใส่ผ้าพันคอ